สวัสดีครับสำหรับ พี แอล ซี ในครั้งนี้เราจะทำ ระบบควบคุมประตูอัตโนมัตินะครับ จะทำโปรแกรม พี แอล ซี ในส่วนนี้ โดย การควบคุมประตูตามรูปที่เราเห็นนะครับ จะประกอบไปด้วยสวิตช์ที่ให้ผู้ใช้งานกด เพื่อเปิดหนึ่งสวิตช์นะครับ แล้วก็อีกสวิตช์หนึ่งใช้สลับกดเพื่อปิดประตูนะครับ มีกดเปิดและกดปิดประตู แยกกัน เป็นแบบ push button แล้วก็ตัวบานประตูเองนี้ก็มีการเคลื่อนไหวสองแบบคือเคลื่อนไหว ในทางที่เปิดและทางที่ปิดนะครับ คือเลื่อนไปซ้ายหรือเลื่อนไปทางขวานะครับ ถ้าไปทางซ้ายในรูปนี้ก็คือปิดประตู ถ้าเป็นทางขวาก็เปิดประตูนะครับ แล้วก็เมื่อ เปิดหรือปิดแล้ว จนสุดทางก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็ประตูก็หยุดเคลื่อนที่ สำหรับตรงด้านบนตรงนี้จะมีหลอดไฟเตือนนะครับ หลอดไฟเตือน ผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงให้ระวังอันตรายจากการเคลื่อนที่ของประตู ส่วนในกรณีที่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ก็จะมี Safe Safety Safety Sensor ตรงนี้นะครับ เป็น Safe Pressure Safe Pressure Switch ตรงนี้ ถ้าเรากำลังปิดประตูอยู่แล้วมีสิ่งกีดขวาง หรือคนไปยืนขวางตรงนั้น นะเมื่อเซ็นเซอร์นี้ตรวจจับเจอนะครับ ว่าจะเกิดการหนีบสิ่งของ ประตูที่กำลังจะปิดอยู่นะกำลังปิดอยู่เนี่ยก็จะกลับสถานะกลายเป็นเปิดนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะอันนี้ก็เป็นลักษณะการควบคุมนะครับ การจัด Input Output ก็จะประกอบไปด้วยด้าน Input นะครับ Input ก่อนนะครับ จาก ไอ ศูนย์ ถึง ไอ สี่ ก็จะเป็น สวิตช์กด ให้เรากดนะครับ สวิตช์ผู้ใช้งานกดเพื่อ เปิดประตูนะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ถัดมาเป็นเซ็นเซอร์ว่าเปิดประตูจนสุดแล้วนะ เปิดประตูจนสุดทางแล้ว ส่วนตัวถัดมาเป็น ไอ สอง ตัวนี้เป็นสวิตช์กดนะครับ push button สำหรับ สั่งปิดประตูนะใช้กดนะครับ ต่อไปเป็นเซ็นเซอร์ตรวจสอบว่าประตูเลื่อนไป ตำแหน่ง ปิดจนสุดนะสุดทางของการปิดแล้วนะครับ ส่วน Input ไอ สี่ นี่ก็จะเป็น ตัว Safety Sensor ของเรานะ Safety Safety Switch ของเรา ป้องกันการ ชน สิ่งกีดขวางนะหรือหนีบหนีบคนหรือวัตถุก็แล้วแต่นะครับ ส่วนด้าน Output กับตัวของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของประตูเนี่ย ที่ขับนะที่ขับตัวประตูอยู่ ก็จะถูกควบคุมด้วย สอง เส้นตรงนี้มาจาก คิว ศูนย์ และ คิว หนึ่ง โดย คิว ศูนย์ จะทำงานเมื่อเราสั่งปิดนะครับ สั่งปิดประตู และ คิว หนึ่ง จะทำงานเมื่อเราสั่งเปิดประตูนะครับ นั้นตัวมอเตอร์จะถูกควบคุมด้วย สอง เส้นนี้ ถ้าเกิดว่า เราไม่สั่งก็คือ คิว ศูนย์ และ คิว หนึ่ง ไม่ทำงานประตูก็จะหยุดการเคลื่อนที่นะครับ ส่วนต่อไปก็เป็น คิว สอง ตัวสุดท้ายนี่ก็จะเป็น หลอดไฟเตือนนะหลอดไฟเตือน ซึ่งจะสว่างไม่ว่า คิว ศูนย์ หรือ คิว หนึ่ง ทำงาน เอาละเราไปเริ่มต้นเขียนโค้ดนะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่ แปดห้าหก ก็เลือก เป็น ladder นะครับ แล้วก็เพิ่ม ในส่วนของตัวแปรนะครับ ระวางด้าน input ก่อนก็แล้วกันนะครับ เป็น open switch switch กดนะครับ กดเปิดประตู ก็ ต่อไปก็เป็น เซนเซอร์นะครับ Open Limit Sensor ตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกันนะแบบย่อหน่อยครับ Open Limit Sensor เช็คว่าเปิดเปิดสุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น close switch switch ให้ผู้ใช้กด เพื่อปิดประตู แล้วก็มี close limit sensor sensor นะครับ ตรวจตรวจจับว่า ปิดประตูสุดทางแล้วนะ ต่อไปทาง output นะครับ ก็เป็น close สายควบคุม รีเลย์สำหรับสั่งปิดประตูนะครับ ก็ตัวต่อไปก็เป็น รีเลย์ ที่ควบคุมการ เปิดประตูนะตัวสุดท้ายเป็นตัวไฟเตือน Alarm Lamp นะ A L A R M เกินมาตัว เราเริ่มเขียนโค้ดนะครับตรงนี้ วาง power rail ด้านซ้ายจะเผื่อไว้สักสอง สองจุดก่อนนะตรงนี้ ก็ ทำตัวปิดก่อนก็แล้วกันนะครับ เป็นสวิตช์กดนะ user กดเพื่อสั่งปิดประตู เราก็จะวาง ด้านขวาบ้างนะ power rail ตรงนี้ เผื่อไว้ก่อนนะ ประมาณนี้ แล้วก็วางคอย ของตัว close relay นะตัว output ที่ไปควบคุม relay ไว้ตรงนี้แล้วกัน ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราทำ self clipping เพราะว่าสวิตช์ตัวนี้ของผู้ใช้งานเป็น push button กดแล้วมันปล่อยปล่อยเองใช่ไหมครับ ทำ self clipping ก็เพิ่ม contact เข้าไป ของตัว contact o close relay เอาตัวเองมาเอา contact ของตัวเองมาคุมคอยนะของตัวเอง เพื่อจะล็อกให้ทำงานค้างไว้นะ แต่เมื่อปิดประตูจนสุดทางเราต้องตัดตัดกระแสที่ทำ self lock ตรงนี้ใช่ไหมครับ self clipping ตรงนี้ ซึ่งเราทำมาหลายครั้งแล้วนะครับ อันนี้คงคงจะไม่ซิมดูละนะน่าจะใช้งานได้อยู่แล้ว เมื่อปิดประตูไปจนสุดทางไปถึง close limit sensor อ่าตัวนี้นะครับเป็น normally close ก็ต้องตัด กระแสที่ไหลเข้าคอยเพื่อสั่งให้มอเตอร์ปิดประตูหยุดทำงานนะครับ สั่งให้รีเลย์ควบคุมมอเตอร์ปิดประตูหยุดทำงาน นี่น่าจะครบแล้วขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ close close อ่าโอเคงั้นเราก็จะทำส่วนของ การควบคุมเปิดประตูต่อนะซึ่งจะเหมือนกันเลยครับวิธีการควบคุมก็จะ copy ตรงนี้มาทั้งหมดมาวางแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อนะเพื่อความ รวดเร็วนะครับ เป็น Open ของผู้ใช้งาน Open Switch นะครับ นี่ก็เป็น ของตัว Open นะครับ Relay Open Limit Sensor แล้วก็ Open Relay ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ควบคุมได้ละ ทั้งเปิดและปิด ลอง Simulation ดู คร่าวๆก่อนนะครับ รอ compile ก่อนนะ ดูเหมือนจะ compile เสร็จแล้วนะ โอเค เปิด debugging นะครับ ดูหน้าต่าง debugging ลองสั่งปิดนะครับ ปิดแล้วก็กดใช่ไหมครับ user เรากดแล้วก็ปล่อยมือ จะเห็นว่าตอนนี้ มอเตอร์กำลังสั่งปิดประตูอยู่นะครับ ประตูเลื่อนไปเรื่อยๆ ไปจนถึง limit sensor คือสุดปลายทางนะ เปิดจนสุดทางละ ก็เป็น true ใช่ไหมครับ อ่าจะเห็นว่าหยุดหยุดปิดประตูละ ประตูหยุดเคลื่อนที่นะครับ จากนั้นเราลองเปิดประตูบ้าง กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ user กด กดแล้วก็สวิตช์ก็ปล่อยไป เราปล่อยมือมาแล้ว ก็ประตูก็จะเคลื่อนที่จากตำแหน่งปิดตรงนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น false ไป เพราะประตูเลื่อนไปแล้วใช่ไหมครับตัวนี้จากตำแหน่งที่ปิด กำลังเลื่อนไปทางอีกฝั่งหนึ่ง ไปเปิดไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งไปถึงตำแหน่งเปิดสุดนะแล้วก็ false true พอมาถึงเซนเซอร์ตัวนี้ละ จะเห็นว่า มอเตอร์เราหยุดละนะครับ หยุดทำงานประตูแล้วหยุดเคลื่อนที่ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่โค้ดนะสั่ง stop ก่อน ต่อไปเราจะทำตรงส่วนของที่ว่าเซ็นเซอร์กันไม่ให้ชนสิ่งกีดขวางนะครับ ก็เพิ่ม power rail อีกสักตัวเข้าไป อาจจะตัวเดียวก่อน แล้วก็วาง contact ของ switch ตัว safety นะครับ เออเราเขียนหรือยังเนี่ยตัว safety เออเหมือนจะยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปเพิ่มก่อนนะครับ นี่ผมลืมไปขอโทษด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มเข้าไปด้วยนะ อยู่ตรง น่าจะต่อจากตรงนี้ เป็น safety sensor กันแล้วกัน N S O R โอเค safety sensor เซฟก่อนนะครับ อ่ะมาเขียนโปรแกรมต่อนะครับ ก็วาง contact ลงไป safety นะครับ อ่ะมาละ safety sensor นะวางไป จากนั้นก็ เงื่อนไขของ safety sensor นี้ก็ ถึงมันจะถูกกดแต่ว่าถ้าประตูไม่ปิดมันก็ก็ไม่ทำงานใช่ไหมไม่สั่งการประตูงั้นเราก็ต้องนำ contact ของ ตัวคอยตัวนี้ที่ว่าประตูกำลังปิดอยู่นะคอยของ close relay มาต่ออนุกรมตัวนี้ด้วยนะครับต่อ and กันนะ ก็เป็น close relay อ่ามาแล้วแบบนี้ แล้วก็ ต่อกระแสไปเลี้ยง open relay ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้า กำลังปิดอยู่ contact ตัวนี้ก็จะนำกระแสได้ใช่ไหมครับถ้า close relay ทำงานนะ contact ตัวนี้ทำงาน แล้วไปชนสิ่งกีดขวางก็คือ safety sensor ตรวจจับเจอกระแสก็ไหลผ่านตรงนี้ได้ แล้วไปทำให้ open relay ทำงานนะ ถ้า work นะครับ เดี๋ยวเราลอง simulation ดู save ก่อน เรารอการ compile ก่อนนะครับ เรียบร้อย ลองไปดู การ simulation นะครับ เอาละสั่งปิดเลยนะครับ จำลองการทำงาน ปิด ประตูกำลังปิดอยู่นะครับ contact ตัวนี้นำกระแสได้แล้วนะตัวนี้ก็ นำกระแสได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าไปชนสิ่งกีดขวาง force through นะครับ จะเห็นว่า Open Relay เราทำงานแล้ว แต่เราจะเห็นว่าตอนนี้มันขัดแย้งกันเอง เพราะว่าถ้า Open Relay ทำงานแต่ Close Relay ก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าในโลกความเป็นจริงคือมอเตอร์มีตัวเดียว แล้ววงจร วงจรนะแผงวงจรที่ขับมอเตอร์ที่รับคำสั่งจาก พี แอล ซี ของเราไปเนี่ย ถ้าได้รับคำสั่งอย่างนี้นะครับ คือเป็น logic หนึ่ง หนึ่ง หรือ ศูนย์ ศูนย์ พร้อมกันก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่ทำงาน มันจะไม่ขยับนะครับ นั้นเราก็จะออกแบบใหม่ เพราะเราต้องการให้ประตูเปิดนะครับ โดยเราจะนำเอา contact ของ Open Relay เนี่ยไปขวางทางไหลกระแสนี้ซะ ไปตัดซะนะตัดกระแสที่ไหลเข้า Close Relay ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับเรา stop ก่อน แล้วก็กลับไปที่โค้ด ลบตรงนี้ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้เลย ใช้ contact ของ Open Relay มาตัด ก็วางไปตรงนี้ Open Relay Normally close นะครับวางลงไป ก็ต้องเชื่อมนะให้ครบอ่าซิมอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ มาละไป debugging ดูสั่งปิดนะครับ สั่งปิดปั๊บ มีประตูเคลื่อนที่ปิดไปเรื่อยๆแล้ว ไปชนสิ่งกีดขวางอ่าสำเร็จแล้วครับสิ่งชนสิ่งกีดขวางนะครับ จะเห็นว่า Open Relay เราทำงานแล้ว ประตูก็ตอนนี้เปิดแล้วครับ เพราะว่า Close Relay เราหยุดทำงานไปแล้ว เนื่องจาก Contact ของตัว Open Relay ตัวนี้สั่งตัดใช่ไหมครับ ตัวนี้คู่นี้นั้นถึงแม้สิ่งกีดขวางนั้นจะหลุดออกไปแล้วก็ตาม ไม่ว่าคนหรือว่าสิ่งของนะ force ก็ยัง self clipping ผ่านของ self clip contact ตัวเองได้อยู่ เห็นไหมครับ Open Relay ตัวนี้คู่นี้ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้แล้วครับ เหลือส่วนสุดท้ายที่เราต้องทำคือไฟเตือนใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนนี้เราก็ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับทำง่ายๆ ก็วาง contact ลงไปก่อน เราวางตัว parallel ลงไปก่อนนะสองตัวตรงนี้ ก็วาง contact ของอ่า contact นะครับ ของตัว close relay และ open relay ลงไปนะ close relay อ่า close relay ก่อนก็แล้วกันนะตัวนี้ก่อนก็ได้จริง แล้วก็ open relay อ่าก็วางลงไปตรงนี้ จากนั้นก็วางตัวคอยนะครับ ของตัวไฟเตือนไฟเตือน ซึ่งตรงนี้เขาอาจจะใช้เป็นไฟแบบไซเรนก็ได้นะครับ แล้วแต่ user แล้วก็การเลือกใช้งาน alarm lamp นะตัวนี้นะครับวางตัวนี้ตัวเดี๋ยวย้ายตำแหน่งโอเค แล้วก็เชื่อม contact ของตัวคอยนะจาก close relay และ open relay เข้าไป แค่นี้ก็ก็น่าจะใช้ได้แล้ว ไม่ว่า relay ตัวปิดหรือตัวเปิดจะทำงานกระแสก็จะไหลไปเลี้ยงหลอดไฟเตือนนะ คือเอามาออกันครับสองตัวนี้เอามาออเป็นอาวุธออกมาตรงนี้ ลองซิมดูนะครับ อ่าพร้อม debugging เลย สั่งปิดนะครับ alarm lamp ทำงานนะปล่อยมือจากสวิตช์ ปิด ปิดประตูจนสุดทางนะครับ force through ตัวนี้ โอเค alarm lamp หยุดทำงาน ต่อไปก็สั่งเปิดประตูนะปล่อยมือจากสวิตช์ ประตูเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่ง ปิดนะครับ ก็เป็น force ไป เปิดประตูจนสุดไปชน Open Limit Sensor ตัวนี้นะก็ force through อ่า Open Relay ก็หยุดทำงานไป Relay หยุดละนะครับ ประตูหยุดหยุดเคลื่อนที่ Alarm Lamp ก็ดับนะทำงานถูกต้องนะครับ ต่อไปลองปิดประตูอีกครั้งหนึ่งนะ พอสั่งปิดประตู Close Relay ทำงาน ประตูก็เคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเปิดนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะแล้วไปชนสิ่งกีดขวาง ชนสิ่งกีดขวางนะครับ เป็น force through เห็นว่าตัว Open Relay ตัวนี้ ทำงานแล้ว ประตูกลับไปเป็นเปิดนะครับ แล้วก็ Alarm Lamp เราก็ทำงาน อันนี้หลังจากชนสิ่งกีดขวางนะครับ เมื่อประตูเปิดไปจนสุดทางแล้วนะเราก็ force through ตัวนี้ ก็ใช้งานได้นะครับ นี่ก็เป็นทำงานการทำงานทั้งหมดละครบทุกอย่างนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูครับ สามารถใช้เอาไปใช้งานได้จริง แต่อาจจะเพิ่ม option อะไรเข้าไปนี้ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เช่นอาจจะเพิ่มให้ไฟตรงนี้ที่สำหรับเตือนกระพริบด้วย แล้วก็เพิ่มโค้ดของ timer จากใบงานก่อนหน้านี้ที่ทำไฟกระพริบเข้าไปได้นะครับ แล้วพบใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ